อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ต้องมาปรบมือให้เลยนะครับ อันนี้แค่เป็นเป็นน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มแต้ๆคุณผู้ชมครับ แน่นอนเป็นประจำกุปีที่เขาจะได้หันการแสดงของวิทยาลัยนาฏศิลป์เจียงใหม่นะครับ ซึ่งแสดงถึงความเป็นไทยแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการแต้ๆเลยครับเฮาบ่ได้จัดกันมา สอง ปีครับ ปีนี้ปิกมาแล้วเนอร์สำหรับวิทยาลัยนาฏศิลป์เจียงใหม่ ปีนี้การแสดงใจจือว่าอะหยังแสดงวันไหนจะได้กันพองแล้วจะอู้ถึงการแสดงอะหยังจะได้กันพอง ผู้ร่วมรายการสองท่านด้วยกันครับ ข้างๆผมนะครับ ดรกัสมาประสงค์เจริญผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์เจียงใหม่ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรม
สวัสดีเจ้า
แหมท่านหนึ่งครับที่เป็นผู้กำกับการแสดงเตือนนี่นะครับ อาจารย์ทยากรพึ่งกลิม พึ่งกลิมนะครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายศิลปวัฒนธรรม สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
เจ้า อันน้ำจิ้มแต่กี้ก็งามขนาดแล้วเนาะ
พอ นั่นนะกะเนาะ
มีความหลากหลายในการแสดงแน่นอน
ครับ พอก่อนตีเขาจะอู้ถึงการแสดงปีนี้ครับ
อืม
เอกเอกใครใครหู้ข้อมูลนิดหนึ่งว่าบัดเดียวนี้ละออนนักศึกษานักเรียนของเฮาตีนาฏศิลป์นี้มีนักมีน้อยมองใดครับผอครับ
ก็เกือบหกร้อยตอนหกร้อยไปสิบกว่าคนเองเจ้าก็มาเป็นอย่างโควิด
เกือบหกร้อยคน อืม
เขาก็หายไปก็โควิดก็มีเหมือนกันเนาะ
ครับครับ
แล้วก็ครูบาอาจารย์ก็เป็นร้อย
อ๋อ
เนาะ เจ้าถือว่าหนักเนอะถือว่าหนักเขาก็ไปเจ๊ลดหนักนะอืมก็
ครับครับ
เจ้า
นิดหน่อย
เฮาเฮาเฮาเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่เจ้าไหนถึงเจ้าไหนก็ครับผอครับ
คืออันละออนจบป หกเข้ามหนึ่งเนาะละออนจบมสามเข้าปวชหนึ่งแล้วก็ละออนจบมหกเข้าปริญญาตรี เท่ากับว่าเรามีสามระดับเลยเนอะทั้งระดับเอ่อ
อ๋อ
มัธยมศึกษาเนาะตอนต้นแล้วก็ระดับประกาศนียบัตร
ครับ
แล้วก็ระดับอุดมศึกษาละอ่อนเรียนปริญญาตรี
อืม
เจ้า
สี่ปีเนาะจบเรียน
อืม
ครับ
เราตั้งแต่มหนึ่งถึงปริญญาตรีเลยไม่ต้องไปไหนเลยอืม
ถ้า ถ้าสูงสุดปริญญาตรีนี่พอจบแล้วก็คือไปเป็นครูนาฏศิลป์ไปสอบบรรจุอะไรอย่างนี้ได้เลยก็ครับ
แม่น ได้เลย
อืม
อ๋
เจ้าไปสอบบรรจุ
เจ้า
อ
ปีที่ผ่านมาละอ่อนเขาสอบได้หนักขนาดอะซาวกว่าคน
ครับ
อยู่
อืม
ครับ
ตัวภาคเหนือเลยนะเจ้าเนี่ย
ก็ก็
อ๋อ
อืม
ก็เหมือนถึงว่าเป็นสถาบันเฉพาะตัวเหมือนกันเนาะเฉพาะ
เฉพาะทางแม่นแม่น
ครับ
ทาง เพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากจะได้วิชาความรู้แล้ว เรายังเป็นการสืบสานเนาะวัฒนธรรมของเรา
สืบสานต่อยอดวัฒนธรรมศิลปวัฒนธรรม
ถ้า
อืม
แม่น
ยังละออนติจะมาสมมุติถ้ายังจบปวชมานี่ต้องสาขากำหนดกพอครับ
เขาก็แยกเป็นเอกเนาะ
ครับ
อย่างละออนที่เห็นเนี่ยเป็นเอกโขนเนาะเอกโขนเอกนาฏศิลป์เนี่ยนาฏศิลป์เขาจะมีละครพระละครนางและดนตรีอ่าเอกดนตรีเนี่ยละออนถ้าถ้ามมามสามมันน่าจะมีพื้นถ้ามีพื้นเขาก็มาฝึกใหม่ได้อยู่ละออนบางคนม
อืม
อ๋อ
หกมหกมาปริญญาตรีพื้นก็แทบจะบ่มีเขาก็มาฝึกใหม่ได้
มาเริ่มต้นใหม่ได้เหมือนกันแต่ผมว่าจะเป็นสาขาที่ใจฮักต้องมาก่อนเหมือนกันเนาะผอเนาะ
แม่น ได้เหมือนกันเนาะแต่ แม่น เหมือนลูกน้องเอกเนี่ย
ครับ
ทั้งถ้าเคยเคยเล่นเคยแสดงนี่นะแต่ถ้าใจบ่ฮักไอ้นะเขาก็จะอยู่ได้บ่เมิน
<laughs> ครับ
อืม
อื
เขาก็จะออกกลางคันเนี่ยละอ่อนที่เฮียนทางด้านนี้จะต้องฮักแต่แต่เราต้องอดทนเนาะคำว่าอดทนอย่างเจ้าที่บอกเนี่ยวันนี้เรามาอัดรายการเก้าโมงเขาต้องตื่นแต่ตีสี่เนี่ยแต่งตัวตีห้าโดยเฉพาะละอ่อนโขนนี่นะที่เป็นมัจฉานุเป็นอันสุพรรณหงส์เนี่ย
ม ความอดทนสูง ครับ
อืม
เนี่ยน้องเอกต้องอดทน
ครับ ต้องแบบอดทนดัดนิ้ว
อ่ะแมน
<laughs> มันก็
ถูกต้องเนาะ
ดัดนิ้วดัดอย่างก็ดัดขาอย่างนี้นะ
ไอ้บัดเดี๋ยวเอามาเฮียนเนอะเอามาฮับแล้วนะเนี่ยเออฮับลูกน้องเอกแล้วนะของน้องหนิงเหรอ
ครับ
<laughs> บ่มีเจ้า
อ๋อมี
เปิ้นเปิ้นแบ่งเฮียนจะใดอะครับเล่าเล่าแต่ละวันละออนเป็นเฮียนกันจะใดครับผอครับ
ถ้าเป็นละออนมอต้นนี่นะเจ้าจะเฮียนนาฏศิลป์
อ๋อ
โขนละครแยกไปตามเอกของเขาดนตรีอะไรแยกไปตามเอกบ่ายเฮียนอันสามัญแต่เป็นถ้าละออนมปลายเนี่ยเจ้าจะเฮียนสามัญบ่ายเฮียนนาฏศิลป์อยากจะสลับกัน
อ๋อเกิงหนึ่งจะเป็นแบบคณิตศาสตร์ภาษาไทย
แม่น
พอพอแหมเกิง
วิทย์คณิตอังกฤษภาษาไทยพละทุกอย่างเฮียนหมดเลยแต่แต่หลักสูตรอาจจะย่อมหน่อยเนาะมันไม่ได้เข้มเหมือนกับปิ้นมงฟอร์ดอย่างเงี้ยมันเนี่ย
อ๋อ ครับครับ
หลักสูตรเขาก็ให้ละออนได้เรียนได้รู้เรียนรู้ชีวิตใช้ชีวิตในสังคมได้ไม่ใช่ว่าเอาเอาไปใช้ไม่ได้เอาไปใช้ได้หมู่นี้นี่นะ
อืม ครับครับ
คณิตศาสตร์คือสตางค์หน่อค่าตั๋ว
อ๋อ
อย่าเออได้ค่าตั๋วต่อได้อย่าเออ
ภาษาก็ต้องเรียนเพราะเดี๋ยวจะต้องไปแสดงต่างประเทศ
ถูกถูกต้อง แล้วละออนนั่นสินี่โชคดีนะไปต่างประเทศโดยต้องเสี่ยงสตางค์แม้แต่บาทเดียว
เจ้า เนาะ
ออกให้หมดเลยเนี่ย
อืมเจ้า
เป็นอาชีพที่หุ่นยนต์ทำแทนไม่ได้
ทำแบบ ใช่เนี่ยชอบคำนี้มากเลยน้องเอก
อา <laughs>
จริงๆผมว่าผมว่าเป็น
เอไอ ก็ทำแทนทำได้
เอ๊ะตอนเฮ้ย เอไอ
แม่น
เก่งขนาดไหนถึงยากบ่ได้
ฟ้อนอีกบ่ได้
อืม
ครับ
แม่นเนี่ยเนี่ย
เจ้าในแต่ละปีเราจะหันเนาะ เปิ้นมีไหว้ครู ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญของคนไทยเราเลยก็ว่าได้
เจ้า เป็นการเรียนรู้ด้วยความเคารพด้วยความนับถือเครื่องดนตรีทุกชิ้นหรือแม้แต่ศีรษะเสิร์ชครูก่อนที่เด็กจะ
เจ้า
แต่งเครื่องนะคะเด็กเขาก็จะไหว้
ครับ
เราเรียนด้วยความเคารพเราก็เลยยังอยู่รอดปลอดภัยมาจนปัจจุบัน
อืม
อืมเจ้า
นี้ เรียนด้วยความเคารพเรียนด้วยความรักเรียนด้วยความกตัญญูกตเวทีต่อศิลปวัฒนธรรมของชาติ
อืม ศิลปวัฒนธรรมที่สำคัญมากอย่างเอเปกที่เพิ่งผ่านพ้นไปเนี่ยโหเราได้แสดง
แม่น ใช่
ศิลปวัฒนธรรมของไทยเฮาไปทั่วโลกเลย
แล้วหูก่อ นางนพมาศน่ะไผ ลูกศิษย์เฮาเนอ
อ๋อ
ที่ขึ้นนางพบราขึ้นเสลียงนะนาโชว์ท่านผู้นำเอเปกทั่วประเทศนั่นคือลูกศิษย์จากนาฏศิลป์เชียงใหม่เนอะ
อ๋อครับ อื
เออน้องโมเนาะชื่อแต่ชื่ออย่างฮะ
ม
อ่าพาพันธ์
อ่าพาพันธ์ตันประเสริฐ
ครับครับ
เนี่ยเป็นละออนจบนาฏศิลป์เชียงใหม่ที่ขึ้นเป็นนางนพมาศ ฮะเนาะละออนเฮา
อ๋อ ด้วยด้วยสวดทรงด้วยบุคลิกของคนเห็นนาฏศิลป์ก็จะแบบ
สูงขาวสวย
หู้หู้เลยว่าหู้เลยว่าคนเนี้ยจบนาฏศิลป์มาเพราะแบบการนั่งการยืนอย่างเงี้ยเนาะครับ
เออ และแล้วเพราะเจียงใหม่เจียงใหม่เขาจะมีความขาวเนาะขาวสูงขาวสวยเนี่ย
อ่า
อืม
ครับ
สรีระเขาถึงได้เนี่ย
เพราะเปิ้นบอกว่าการฟ้อนการซ้อมเนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายเพราะฉะนั้นหุ่นจะต้องดีตลอดถ้าไข่ฟ้อนตลอดนี่นะ
ครับ
ต้อง
อืม
ตุ้ยไปได้ถ้าตุ้ยก็ได้เป็นตัวเดียว
อื
อ๋ออันแฮม
นางพันธุรัตน์
มเจ้า
มอ
ถ้าตุ้ย
ฉะนั้นแล้วใครไม่อยากเป็นพันธุรักษ์ก็ต้องผอมต้องมีแอลสด
ต้องไปเป็น
แม่น
ทรงอย่างต้องนั่นตัวอย่างเอี้ยเนาะ
เจ้าเอลเอสเอียกะ
ถูกต้อง
ครับ
ใช่
เขาจะมีการแสดงทุกปีของนาฏศิลป์พอเจอโควิดมาเขาย่างเลยเนาะผอเนาะ
คำว่ายั้งของเขาเขาก็มีแอบเล่นอยู่เหมือนกันเนี่ยเออแอบเล่นอยู่เอายั้งมาได้เนาะมันเป็นมันเป็นศาสตร์ทางด้านทักษะการปฏิบัตินี่นะถึงยั้งมาได้นะคะแต่ปีนี้เขาเปิดเต็มที่เลยแล้วก็วันที่เสาร์สี่เนี่ยบอกน้องเอกเลยเนาะเสาร์สี่เนี่ยเขาจะเป็นรอบอันลองไฟรอบสื่อมวลชนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เนาะท่านนิรันดร์นิรันดร์
อ๋อครับ อืม ครับครับ ครับ นินิราชพงษ์สิทธิถาวรครับ
พงศิริถาวรเนาะเจ้าท่านจะมาเป็นประธานจุดธูปเทียนบวงสรวงให้ตอนเช้าตั้งแต่หกโมงเช้าเลยเนอะของที่เสาร์สี่แล้วก็บ่ายโมงก็เชิญชวนอันสื่อมวลชนนะคะแล้วก็น้องๆจากโรงเรียนคนตาบอดโรงเรียนด้อยโอกาสโรงเรียนผู้สูงอายุอย่างเหมือนเนี่ย
อ๋อ ครับ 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 ครับครับ
เจ้าเออ
อันวันนี้เรามีอาอาจารย์ตีเป็นผู้กำกับการแสดงตัวนะครับอาจารย์ทยากรครับปีนี้
อืม แม่
ครับผม
การแสดงใจจือว่าอย่างก็ครับอาจารย์ครับ
อ๋อชื่อการแสดงว่าอ่าวิพิทัศนาวิจิตรา นาฏดุริยางค์ครับ
ดุริยางค์
อืมนั่นหมายความว่าแต่ละปีที่เขาจัดมาการแสดงก็จะบ่ซ้ำกัน
นาฏศิลป์
ใช่ครับปีนี้ท่านผู้อำนวยการมีนโยบายว่าเอ๊ะเราลองอาส่งแบบสอบถามไปที่ไปที่เครือข่ายของเราซิที่เคยมาดูนะว่าปีนี้มีความต้องการที่จะชมอะไรเราก็จะมีช้อยให้ว่าเป็นละครแล้วก็เป็นวิพิทัศนาก็
แม่นก็ครับ ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยากจะชมวิพิทัศนานะครับท่านผู้อำนวยการก็เลยเอ๊ะเราลองมาคิดวิพิทัศนาซิเป็นอะไรดีก็เลยออกมาเป็นการแสดงสี่ภาคของปีนี้
อ๋อก็ครับ
อ๋
ครับ
อ๋ออุ้ยตามใจคนดูเหมือนกันเนาะว่า
อ
แม่น
ใครหันอะอย่าง
ใช่
request ได้เลยเอี้ยเหรอครับ
ใช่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 ครับ
มันจะว่าแบบปีนี้เขาอยากจัดเจอีเขาเขาเหมือนได้ถามคนดูแล้วก็มีการสำรวจเหมือนกันว่าต้องการอย่างใดอย่างเอี้ยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อย่างที่เขาหันเจอีไปตัวครับผอครับอาอาจารย์ครับ
ภาคใต้ เนาะนั่นน่ะอ่า
เอานี่เป็นภาคใต้โนราโนรา
อ่าโนรากับอันตาบุหงาตาลีบุหงาลำไปเนาะภาคเหนือของ
ชุดสีน้ำเงินอ่า
อ๋อ
เฮาก็คือฟ้อนม่านนะถัดมาเนาะแล้วก็ภาคพัดมาแหมเป็นภาคกลาง
ครับครับ
อาจารย์ภาคกลางคืออย่างเจ้า
อ่า ภาคกลางนี่ก็คืออ่า เฮเรือนะครับ อันนี้ใช้ชื่อว่า พยุหวารีศรีสุพรรณหงส์ครับ
อื
ครับ
ม
พอเฮเรือเสร็จปุ๊บก็จะเป็นระบำอ๋ออันนี้ก็จะคือฟ้อนกัมเบอร์นะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือ เฮเรือเสร็จปุ๊บก็จะเป็น
ระบำอยุธยา
ระบำศรีอยุธยาอยุธยาครับระบำอยุธยานะครับ
ครับ
อื
นะครับ
นี่อันนี้อีสานแต๊
ม
ครับ
นี่
อีสานแต
ฟ้อนกับ
คือ
ฟ้อ้นกัมเบอร์นี่คือตังเหนือ
เออฟอนต์
ใช่
แมน
เดี๋ยวก่อนเนอะชุดชุดอันนี้คือผมผมเคยเห็นแต่แบบเหมือนเป็นเป็นยุคในรัชกาลที่ห้ามันก็ครับแต่ว่ามีมีปีกมาตัว
<laughs>
ก็เลยต้องเป็นเหมือนกับ
สองสี่หกเก้าพระราชายาเจ้าดารารัศมีไปดูภาพเก่าๆเลยอันนี้เป็นผลงานศิลปานิพนธ์ของละออนเนาะ
อ๋อเหรอครับ อ๋
อืม
ไปดูดูจากภาพเก่าจะเป็นละออนน้อยๆนะมาฟ้อนกัมเบอร์ก็คือฮ้อนผีเสื้อฮะเนาะแล้วละออนก็ทำศิลปานิพนธ์นะเป็นผลงานวิจัยของเขาเจ้า
อ ครับ
อืม
แล้วก็มาเป็นชุดสร้างสรรค์นี่ของชุดสร้างสรรค์แต่ความเป็นมาคือจากสมัยพระราชายาเจ้าดารารัศมี
อื
สองสี่หกเก้า
เจ้า
ม
แม่ฟ้อนมาร
อ๋อแต่อันคือเป็นห้องว่าเป็นอย่างก็ตีบนหัวฮะนะครับเป็นหนวด
หนวดหนวดผีเสื้อ
หนวดกัมเบอร์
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 อืม
อ่าหนวดผีเสื้อ
กัมเบอร์นี่มีเฉพาะแม่หญิงมี
งามค่ะ
ใช่ครับ
มีมีผู้ชายไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
มีกะ
มีเหมือนกันอ๋อ
มีค่ะ
มีกะมีตึงสองเพศ
อ๋อนี่ก็คือเหมือนเหมือนเป็นกัมเบอร์จริงๆเลยเนาะ
อ่านั่นนะจะเป็นฟ้อนฟ้อนผีเสื้อ
คุณเอกนรินทร์กัมเบอร์นี่คือ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ครับ
แล้วต้องมีตึงตัวปูตัว
ตัวผู้ตัวเมีย
อ๋อเออ
แม่
นะครับ
เนาะแม่นละ
ไม่งั้นกับแพร่พันธุ์มาได้ขยาย
เออ แล้วเดี๋ยวก่อนเด้อ
แต่การแสดง
พันธุ์มาได้
ตั้งหน้านี่คืออันอย่างคือคือมัดคือมัดฉามันก็ครับที่มีทำตัวหนึ่งเนี่ย
เราคิดแค่ตัวเมียครับ
อ่า
ที่
ครับมัจ
อันนี้
เป็นกำลัง
ฉานุครับมัจฉานุ
เออ เขาจะ
มัดฉานุ
มัจฉานุ
ครับมัจฉานุ
แม่นเขาจะเปิดโรงด้วยหนังใหญ่ลิงจับหัวค่ำเนาะ
ครับ
ครับ
ใครเคยหายหลังใหญ่หนังใหญ่ก็ไปดูแล้วก็จะปิดด้วยอาหารนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนแล้วก็เจอกับมัดพบ
ครับ
อ
มัจฉานุ
ซึ่งเป็นลูกของหนุมานกับนางสุพรรณมัจฉาก็คือพ่อเป็นลิงแล้วก็แม่เป็นปลา
ืม เจ้า
อืม
ดังนั้นมัจฉานุก็เลยจะมีครึ่งคนครึ่งปลาเห็นไหมครับคือ
อ๋อ
อ๋
ลำตัวจะเป็นลิงแล้วก็
มีหาง มีหางปลา
อ
มีหางเป็นปลาเหมือนแม่ครับ
ตัวเนาะ
โขนพระราชทานกำลังเล่นอยู่ไหน
เจ้า
อื
อืม
อ่าโขนพระราชทานตอนเนี้ยสะกดทับเนี่ย
ม
อะ
หนุมานลงไปเจอลูก
อ๋ออาจารย์เจ้าแล้วการแสดงนี่เราจะเริ่มต้นด้วยอะไรอย่างเจ้า
องค์องค์องค์ที่หนึ่งนี่คืออะไรอย่างครับ
ในในสี่ แบ่งเป็น
หนังใหญ่ไงอ่าหนังใหญ่หนุมานจับลิง
อ๋อเป็นหนังใหญ่
และและสี่ภาคนี่เราจะเริ่ม
ลิงหัวค่ำ
หนุมานเสร็จแล้วก็เป็นสมุนบุญสุขครับ
ใช่ชุดสมบูรณ์พูนสุขนี่อยากให้ดูนะคุณเอกวันนี้ได้มาชมปิดไปก่อนเนาะ
อืม
ครับ
ชุดสมบูรณ์พูนสุขเป็นชุดชุดที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีท่านรับสั่งว่าอ้วนก็เรียนได้
อ๋
อ๋อ
นาฏศิลป์
อครับ
นาฏศิลป์
เจ้า
อ้วนก็เรียนได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเป็นที่มาของชุดสมบูรณ์พูนสุข
อืม อ๋
เนาะ
อ๋อแต่วันนี้เราไม่
แล้ว
อ
ได้มาให้ดูต้องรอไป
วันนี้เอาปีไปก่อน
ชุดสมบูรณ์พูนสุขเพราะฉะนั้นนักแสดงก็ต้องสมบูรณ์พูนสุขตัว
ดู <laughs> แบบเราอย่างนี้เราเล่นได้นะ
นักแสดงเขาก็ตึงสวยงามแต่คำว่าสมบูรณ์พูนสุขก็คือให้ส่งบ่งบอกให้เห็นถึงวัฒนธรรมทางภาคเหนือของเรานะบรรยากาศนะคะเศรษฐกิจของภาคเหนือของเรานะสมบูรณ์พูนสุขทุกอย่างอย่างที่น้องเอกว่ามีอย่างทุกอย่างหมดอะบ้านเฮานี่นะ
ครับ อื ม
ตั้งแต่แปรน่านขึ้นมานี่นะเออเจียงใหม่สุโขทัยลำปางเนาะลำพูน
ครับ
เจียงไฮ้แม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นความสมบูรณ์สูงสุดของทางภาคเหนือ
ครับ
เนื้อเพลงก็แต่งขึ้นใหม่เนาะทำนองเพลงก็แต่งขึ้นใหม่นะเจ้า
อืม เจ้าใช้ใช้เวลา
อืม
บรรยากาศ
การแสดงทั้งหมดนี่เมินกับเจ้า
ประมาณชั่วโมงครึ่งครับ
ประมาณ
อื
ผม
โอ
ม้
ชั่วโมงครึ่งเต็มอิ่มเลยนะเนี่ย
ชั่วโมงเกิง
ครับผม
ครับ
เจ้า
ก็จะได้เห็นการแสดงทุกภาคนะครับ
อย่าลืมกัน
ครับครับ
อันนี้เราเราจะแสดงที่ไหนวันที่ไหนเจ้า
หลากหลาย เสาสี่นี่รอบสื่อมวลชนเนาะอ่าแล้วเสาห้ารอบปฐมทัศน์เสาสี่นี่เราเริ่มอันบ่ายโมงเนาะรอบสื่อมวลชนบ่ายโมงกับอันน้องๆที่มาดูและเสาห้ารอบปฐมทัศน์เนี่ยสี่โมงเย็นก็จะมีเชิญผู้ปกครองเชิญแขกผู้มีเกียรติเนาะผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายเนี่ยมามาชมกันรอบปฐมทัศน์แล้วหลังจากนั้นก็คือเปิดแสดงตั้งแต่เสาห้าเป็นเสาหกเป็นต้นไปนะคะรอบเช้าเก้าโมงรอบบ่ายก็บ่ายโมงอาเจ้าประมาณ
อืม
อืม
เนี้ยจองรอบมาได้แล้วเนอะ
ครับ เสาห้าพฤศจิกาไปจนถึง
สามสิบธันวา
สามสิบธันวา
โอ
เจ้าสามสิบ
้
ไม่มีวันหยุดเลย
แปดรอบ บ่มีวันหยุด
สามสิบแปดรอบ
ใช่สามสิบแปดรอบ
นักเหลือคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดก่อนนะ
<laughs> มันปีปีหนึ่งที่คือละออนได้อันฝึกประสบการณ์เนาะมันมีชุดหนึ่งชุด
ครับ
อืม
สองชุดสามก่อนนะอืม
เห็นเห็นผอบอกว่าจะมีละออนผู้ด้อยโอกาส
แม่นวันที่เสาร์สี่เนี่ยแหละ
มาดูตัว
อ่าละออนตาบอดละออนหูหนวกเนาะผู้สูงอายุอันนี้เป็นรอบทำบุญเป็น
ครับ
อืม
รอบทำบุญให้กับน้องๆซึ่งเขาด้อยโอกาสเนาะเขาก็อันละออนตาบอดก็มาฟังเสียงเพิ่นก็ม่วนละอ่าละออนที่อันหูหนวกก็มาดูด้วยสายตาเนี่ยเจ้าแล้วก็ผู้สูงอายุเนาะเพราะตอนนี้สังคมไทยเราผู้สูงอายุนักผู้สูงอายุ
อื ม ครับ
เจ้า
เข้ามาดูหมู่บ้านธรรปกรณ์
อืม
หยาดฝนเนาะเนี่ยเราจะเชิญมาดูอันนี้ดูฟรีเลยนะวันที่เสาร์สี่เนี่ยรอบลองไฟ
อื ม ครับครับ ลงละครเขาแต่ละรอบนี่จุคนดูได้กี่คนครับผอครับ
ห้าร้อยเสาเอ็ด
ห้าร้อยเอ็ดต่อหนึ่งรอบ
แม่ แม่
ต้องจองก่อนกับเจ้า
อืม
ต้องจองส่วนใหญ่แฟนคลับเขาก็จะโรงเรียนต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ต่างจังหวัดโดยก็จะ
เนาะ
อันอัน
อ๋อเจ้า
จองรอบมาดูกัน
ชมรมนาฏศิลป์โรงเรียนอื่นๆสามารถมาเหมาดูได้เลยอย่างนี้มันก็ครับ
มาได้เลย ได้เลยได้เลยหนึ่งร้อยบาท
ครับ
นะมาบ่ขึ้นราคาเนอะหนึ่งร้อยบาทมาตั้งแต่สมัยในอดีตตั้งแต่ปีหนึ่ง
อืม เจ้า
ครับ
เออสองศูนย์สองสามแล้วที่มีเออสองสามมันมีลงละครก็หนึ่งร้อยบาทมาโดยตลอดเจ้าก็บ่ขึ้นขึ้นมาได้
อืมเจ้าต้องถาม เจ้า
ครับ
ขึ้น
อย่างอย่างอาจารย์เป็นอ่าเป็นฮ้องว่าผู้กำกับการแสดงเอ้ยฝึกซ้อมกันทุกวันเลยแม่กับเจ้า
ผู้กำกับ
ใช่ครับ
นักนักนักเรียนในในโรงเรียนนี่ได้แสดงกันทุกคนกับเจ้า
เอ่อก็นโยบายท่านผู้อำนวยการก็คือนักเรียนพยายามให้แสดงได้ทุกคนให้เด็กที่เรียนนาฏศิลป์นะฮะ
อื ม
ครับ
ด้านดนตรีได้ได้ออกงานทุกคนเพราะว่ามันเป็นการฝึกประสบการณ์ของเขาด้วยนะครับในการฝึกความกล้าฝึกไหวพริบในการแสดงเนี่ยครับ
อืม ต้องมีการเก็บคะแนนละอ่อนตัวแน่ๆเป็นเป็นเป็น
ใช่ใช่
แม่
วิชาสอบไปตัวเหมือนกัน
เป็น portfolio
แต่แต่แต่แล้วเนี่ยนักเรียนต้องฝึกทั้งแต่งหน้าคนเดียวทำผมแต่งตัวให้ถูกตัวมันกับเจ้า
<laughs> เป็นผลงาน แม่น ถูกต้อง เจ้า
ใช่ครับ
เนาะอืม
ของของอีสานเป็นตึงม่วนเนาะเป็นแบบของของภาคอีสานนี่เป็นตึงแบบดนตรีด้วยดนตรีด้วยจังหวะคึกคืนนะอีสานนี่คือแย่ไข่มดแดงเหมือนกันนี่ของอีสานเนี่ย
แย่ไข่มดแดง แม่นแม่นแย่ไข่มดแดงก็ต้องบอก
อื
เออ
ม
ตามทำให้รู้ว่าเฮียนนาฏศิลป์ใจได้ก็ภาคเหนืออย่างเดียวเนอะ
ครับ
ได้ทุกภาค เวลาเราอ่อนเขาจบไปเนี่ยสอนได้ทุกภาคเลย
อื
อ๋อเห
ม
เนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้คือเสน่ห์ของเราคือความรู้ความสามารถของเราอ่อนเฮานะไม่ใช่ว่าจบจากนาฏศิลป์เชียงใหม่แล้วสอนเฉพาะได้ภาคเหนือบ่ใช่ได้ทุก
รอครับ อื ม
อืม
ภาคเลยอ่าได้ตังอันโขนละครได้หมดอ่ะเนี่ยทุกอย่างเจ้าบอกว่าเอาละ
อืม อืม เจ้า
อืม
อ่อนเอาลูกมาเฮียเนอะน้องเอกนะ
<laughs> ครับ
เฮา เฮาจะหันเนาะ จื้อการแสดงแต่ละชุดเนี่ย มันก็คือเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนไทยเฮาเนาะ
แม่
ไปแหย่มดแดง
อืม
อ่ากำเบ้อ
ฟอนต์กับเบอร์
ฟ้อนกำเบ้อ
อ่า
ครับ
ฟ้อนวี
อ่
ครับ
เออเอ
อย่า
า
อแม่
มี
อืม
แม่
วัฒนธรรมเข้ามาผสมนะครับ จารีตวัฒนธรรมเข้าไปผสม
แต่เฮาก็มีการสอน สอนแบบว่าคิดท่ารำประยุกต์ใหม่เรื่อยๆ ก่อเจ้า
อ๋อมีครับนี่ไง อย่างเช่นฟ้อนกำเบ้อเนี่ยครับ
คือสร้างสรรค์เนี่ยอ่า
ก็เป็น
อืม
ผลงานสร้างสรรค์ของ ของนักศึกษาที่เขา เขาคิดขึ้นจาก จาก อ่า ส อ่า บทความวิชาการของ ของทางคุ้มนะครับ ก็เอามาดัดแปลงเป็นการแสดงสร้างสรรค์ครับ
ครับ อื
ได้รับความนิยมมากนะครับ
ม ครับครับ
แต่เราต้องเก่งทั้งวิชาการและเก่งทั้ง
คิดท่าเนาะ
ศิลปวัฒนธรรมแม่นเขาต้องรังสรรค์ท่าทางได้เองเลยจากที่เรียนกับเขามาตั้งแต่มหนึ่งเนาะหรือว่าจะมาเข้ามามสามหรือเข้ามามหกเราจะต้องรังสรรค์ท่ารำสร้างสรรค์ท่ารำให้ได้
อืม
อื
เขาจึงจะสำเร็จเนาะด้วยด้วยความภาคภูมิใจของเขาว่าผลงานศิลปะนิพนธ์เขาได้ขึ้นหิ้งแล้วก็มีคนเอาไป
ม
react เนาะเอาคนเอาไปไปสืบต่อไปสืบทอดต่ออย่าง
ครับครับ ครับช่องทางในการจองบัตรที่จองจองได้ช่องทางไหนครับผอครับ
ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่เลยนะเจ้าเรามีสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code เนาะ
อ๋
เจ้า
เจ้าเออ
อ
ที่ป้ายประชาสัมพันธ์ครับ
แล้วก็หรือไม่ก็ ศูนย์ ห้า สาม สอง แปด สาม ห้า หก ศูนย์ถึงหนึ่งเจ้าสำนักงานการประชาสัมพันธ์
ครับครับ เผื่อว่าที่อื่นอยู่ไกลๆมาเป็นหมู่คณะอย่างเงี้ยเนาะครับเนาะ
ได้เลยเจ้ามาเป็นหมู่ค่ะ
จะได้มามาอันพอความสามารถของเราออนบ้านเฮา
อยากจะฝากน้องเอกกับน้องหนิงให้ถึงกับผู้ประกอบการเนาะหมู่มัคคุเทศก์น้องๆหมู่เนี้ยเราเราอยากได้เอ่ออะไรนะผู้ชมต่างชาติเนาะที่ตอนนี้ฝรั่งเข้ามานักขนาดเลยเนาะ
ครับ อืม
เจ้า
ครับ
ต่างชาติต่างๆอยากอยากได้ให้ต่างชาติเข้ามาชมศิลปวัฒนธรรมแต๊ๆของ
แม่น เออ
ของไทยเฮาเนี่ยของภาค
ชัดดี น่าจะไปอยู่ในโปรแกรมท่องเที่ยวเนาะ
แม่น
แม่นนะเนาะ
เจ้า
ของบริษัทต่างๆตัวเนี่ยไปแอ่วธรรมชาติแอ่วอย่างแล้ว
ครับ
ถ้าศิลปวัฒนธรรม อ่า มาที่วิทยาลัยนาฏศิลป์เลย
แล้วเวิร์กช็อปกับเฮาได้ตัว
อื
นึกออกก่อนไม่ใช่มาชมอย่างเดียวนะถ้าอยากจะเวิร์กช็อปหัดรำได้หัดเล่นดนตรีได้
ม มาหัดรำตัวก็ได้
อื
เป็นหลักสูตร walk in ซึ่งเคยประชาสัมพันธ์ไปแล้วเขาก็
ม
อ
ยังทำอยู่เนอะเ
ครับ
ืม
จ้า
เออแม่นเราผู้ประกอบการนะต้องทำตารางเอาไปสวนดอกไม้แม่ริมไปหั่นไปนี่ไปแม่แตงอย่างปิ๊กมาก็
บ่ายโมง
เจ้าบ่าย
มาดูการ
มา
โมงมานาฏศิลป์อย่า
แสดงอย่างนี้เหียเนาะ
นาฏศิลป์เออ
แม่นนั่นน่ะหรือไม่เจ้ามานาฏศิลป์ก่อนก็ได้อย่า
โอ้น่าสนใจ ครับครับ
เออเนาะ
อืม
ฝากน้องๆอันสื่อมวลชนประชาสัมพันธ์ให้ตัวเนาะเจ้า
ครับ
ได้เจ้า
นะ
อันผอย้ำแห่งกรรมแล้วครับจื่อการแสดงวันเวลาสถานที่จัดกันวันไหนจะได้ก็ครับผอครับจะได้เชิญจวนคือผู้คุณผู้ชมมาพอมากอยงานนี้ครับ
เจ้า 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 ปีนี้เราใช้ชื่อว่าวิพิธทัศนาก็คือการแสดงที่หลากหลายเนาะวิจิตรานาฏดุริยางคศิลป์นะคะก็เป็นการแสดงหลากหลายที่สวยงามนะคะทั้งทางด้านนาฏศิลป์แล้วก็ดนตรีนะเจ้าเริ่มรอบปฐมทัศน์คือ ยี่สิบห้า นะคะรอบสื่อมวลชนวันที่ ยี่สิบสี่ เอาสื่อมวลชนก่อนก็แล้วกันนะคะที่จะน้องๆจะได้ไปกระจายข่าวของเรานะเจ้าวันที่
ครับ
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนบ่ายโมงตรงที่โรงละครวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่นะเจ้าและหลังนั้นรอบปฐมทัศน์วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะเจ้าการแสดงแค่ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองและหลังจากนั้น ยี่สิบหก จนถึง สามสิบ ธันวาคมนะคะรอบเช้า เก้าโมงรอบบ่ายบ่ายโมงนะคะก็เชิญชวนจองที่นั่งกันได้แล้วนะคะเพราะว่าการแสดงแบบเนี้ยหาดูได้ยากเพราะครบทุกภาคเลยนะคะแล้วก็มีทั้งโขนมีทั้งละครอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วบัตรหนึ่งร้อยบาทคุณผู้
เจ้า
หนึ่งร้อยบาทถูกขนาดเจ้า
ชม ถูกมากเลยอ่ะ
นักเรียนนักศึกษาเนาะแ
แม่น
เนาะนั่นนะก็
ต่ถ้าบุคคลทั่วไปขอขึ้นหน่อยสองร้อย
ครับ
สอง
นะก็
ครับ
ร้อย
สองร้อยมาโดยตลอดเหมือนกัน
เจ้า
แต่
นะเจ้าผู้
อืม
คุ้ม
ปกครอง
คุ้มมากเจ้า
คุ้มมากๆเจ้าคุ้มมากๆ
อืม ผมว่าคุ้มจริงๆ
อย่างอาจารย์เป็นผู้กำกับการแสดงเนี่ยได้เห็นละอ่อนมีความตั้งใจเนาะ ฝึกฝนมาโดยตลอดเนี่ย สองร้อย บาทนี่คุ้มมากๆ
ถูกมาก
ฝากอะไรอย่างในช่วงท้ายนี้เจ้า
ก็ฝากไปให้กำลังใจเด็กๆนะครับ เพราะว่า อ่า ถ้ามีคนดูเยอะๆนะครับ เด็กเขาก็จะได้มีความสุข แล้วก็มี มี มี อ่า การแสดงที่ดีออกมานะ ช่วยให้กำลังใจเขานะครับ
ครับ
เจ้า
ยังยังยังอาจารย์นี่ต้องเป็นตัวพระแน่ๆเลย ผมดูจาก
แม่นเป็นพระราม
หน้าเป็นพระรามใช่ไหมครับ
อ๋อ
เป็น
อ๋อ
แม่
อาจารย์
พระเอก
ใช่ไหม
ก็แสดงตัวมันก็เจ้า
อาจารย์ได้แสดงแต่ก่อน
มีมีบทก็
โอ้แก่แล้วครับ
เป็นผู้กำกับแล้ว
เอาเหรอ
<laughs> แล้วครับ
ผู้กำกับอย่างเดียว
อันนี้เป็นผู้กำกับแล้ว
ครับ
ครับครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ วันตีอ่าถ้ารอบทั่วไปคือเสาห้าเป็นต้นไปนะครับ
เจ้าปฐมทัศน์
ก็จองบัตรได้ตีวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ปีนี้ปีกมายิ่งใหญ่แน่นอนนะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณผู้ร่วมรายการตึงสองท่านตึงผอ กาสมาประสงค์เจริญ และก็อาจารย์ทยากรยินดีชนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ยินดีเจ้า
ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
เจ้า
คุณผู้ชมย่างกันกำเดียวก่อนครับเดี๋ยวช่วงหน้ากดสอบสภาพอากาศกันครับ
อัปเดตกูเรื่องราวเฮามีเรื่อง
เออตัดเลย
ขอบคุณ
เล่ากูกูเจ้าข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตัวแน่นอนที่ภาคเหนือ
ขอบคุณครับขอบคุณ